ค่ะ เดี๋ยว mae moo จะทำขนมปัง Baguette นะคะทำด้วยเครื่องทำขนมปังนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นโถผสมชั้นในของเครื่องตัวนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้แหละค่ะทำทำในเครื่องขนมปัง Baguette ของเราก็จะออกไปตามรูปทรงของหม้อชั้นในนะคะ ไม่ไม่ได้ยาวแบบต้นดังต้นฉบับของเขานะคะ ก็มาดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะ อันนี้เราใช้แป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีสีขาวนะคะ ที หกสิบห้า นะคะ เราใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แป้งสาลีสีขาวนี่ใช้ทำสำหรับทำขนมปังพิเศษนะคะ และน้ำนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ เราใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมค่ะ ยีสต์สดนะคะ เราใช้ สองจุดห้า กรัมค่ะ แล้วก็เกลือป่น หนึ่งช้อนชา แค่นั้นเองนะคะ เรามาดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ เราเอาน้ำนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมใส่ในหม้อชั้นในเลยค่ะ ตามด้วยยีสต์สดนะคะ สองจุดห้า กรัมใส่ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ คนค่ะ ละลายให้ให้ยีสต์ละลายกับน้ำมาก่อน โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เอาแป้งนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ช่วยเขานิดนึง ขนม Baguette นะคะ ขนมปัง Baguette เนี่ยนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ควรจะทานในวันเดียวหมดนะคะ เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเขาจะแข็งมากเลยนะคะ ส่วนมากเขาจะทำเฉพาะทานนะคะ ทำเช้าทานจนถึงเที่ยงอะไรประมาณนี้ค่ะ เที่ยงบ่ายยังได้นะคะ แต่ข้ามวันแล้วขนมปังเขาก็จะออกแนวแข็งนะคะ ทีนี้ใส่เกลือค่ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา คนเล็กน้อย เรามาเอา แป้งขนมปังเนี่ยนะคะ ในหม้อผสมเนี่ยนะคะ โถผสมเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องนะคะ ให้เขาตรงล็อก นะคะ อืมโอเค ตรงล็อกแล้วก็ปิดฝานะคะ ทีนี้เรามาเปิดใช้โปรแกรมนะคะ เราจะใช้โปรแกรมที่สองนะคะ เป็นเอ่อโปรแกรมที่ทำขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ทีนี้เรามาเลือกโปรแกรมนะคะ เครื่องเซตไว้โปรแกรมที่หนึ่งนะคะ เราเริ่มมาเป็นโปรแกรมที่สองนะคะ ไล่ลงมา เอ่อ เครื่องเขาเซตไว้ให้เราเอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็เขาเซตเอ่อหน้าขนมปังไว้หน้าที่สอง เราไม่เอานะคะ เราจะเลื่อนหน้าขนมปังให้ไปอยู่เป็นหน้าที่หนึ่ง เพื่อเอาแค่ไม่ต้องเกรียมมากนะคะ จากนั้นเราเครื่องเขาบอกว่าใช้เวลาการในเวลาทำงานนะสามชั่วโมงนะคะ เรากดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ เครื่องเขาก็จะเริ่มดำเนินการทั้งนวดแล้วก็อบ พักแป้งด้วยนะคะ นวดพักแป้งอบสามชั่วโมงเสร็จสับ เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ พอเขาเสร็จแล้วเราก็ออกมาผึ่งบนตะแกรง แล้วก็พอเขาอุ่นตัวลงเราสามารถตัดทานได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนขนมปังเราสุกดีกว่าค่ะ ค่ะ ขนมปัง Baguette ของเราสุกแล้วนะคะ หน้าตาเขาก็เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ดึง ใบพัดออกได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ร้อนอยู่ โอ้ละร้อน โอ้ ร้อนมาก โอ้พระเจ้า นั่นแหละ ที่จริงมันต้องอย่างนี้ โอ้โหเขาดึงออกยากมากเลย เพราะเขาร้อนอยู่ อืม ร้อนค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตัด ค่ะ เราจะ ลองตัดดูนะคะ ว่าเนื้อข้างในก็จะเป็นยังไงนะคะ โอ้โห มากเลย กรอบนอก โอ้ ก็กรอบนอกนะคะ เหมือน Baguette ทั่วไป อืม เนื้อข้างในโอเคค่ะ อืมใช้ได้ค่ะ อืม โอเคค่ะ Baguette เราพร้อมทานมื้อเย็นแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย